วันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี โดยมีนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรี พรรคประชาธิปัตย์ และนางสาวกุลวลี นพอมรบดี สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ที่เตรียมย้ายมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเดินทางมาต้อนรับ รวมทั้งยังมีชาวบ้านมารอต้อนรับ พร้อมชูป้ายข้อความว่า ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ลุงตู่สู้ๆ หนีเมียมาเชียร์ลุง ลุงตู่อยู่ต่อยาวๆ ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ได้เข้าไปลูบหัวสุนัขที่ชาวบ้านอุ้มมาต้อนรับ พร้อมกล่าวว่า น่ารักแข็งแรงนะลูก จากนั้นนายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้วิถีพุทธ ภายใต้สโลแกน คุณลุงทำนา คุณป้าทำสวน ซึ่งเป็นวิถีความร่วมมือในการพัฒนาระหว่างวัดกับชุมชน โดยช่วงหนึ่ง ท่านนายกได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสว่า วัดนอกจากจะเป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนแล้ว ยังให้ความร่มเย็นกับชาวบ้านอีกด้วย ส่วนที่วัดหุบกระทิงได้สร้างเศรษฐกิจชุมชนขึ้นนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็ขอให้มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ และได้เข้าไปทักทายกระบือที่คนนำมาถวายวัด รวมถึงได้สอบถามท่านเจ้าอาวาสถึงการเลี้ยงดู แต่เนื่องจากมีคนจำนวนมากทำให้เจ้าโควิดควายเผือก เกิดอาการระแวงและทำท่าฮึดฮัด พลเอกประยุทธ์จึงกล่าวว่า อย่าไปทำอะไรกับเขานะ พวกนักข่าวไม่มีใครทำร้ายนายกรัฐมนตรีหรอก แต่ใครที่คิดจะทำร้ายนายกก็ขอให้ระวังให้ดีๆก็แล้วกัน ท่านนายกเล่นปล่อยมุกนี้นักข่าวก็สะดุ้งสิคะท่าน